สวัสดีค่ะ ค่ำนี้พามาชมดอกว่านสี่ทิศนะคะ นี่นะคะ เขาเป็นสีเขียวนะคะ แต่โดนแฟลชเยอะก็จะออกขาวๆหน่อยนะคะ เป็นสีเขียวมรกตนะคะ ได้เก็บเกสรตัวผู้ไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาผสมเกสรให้เขานะคะ การผสมเกสรนี่ต้องผสมเกสรการบานของดอกนะคะ วันที่3นะคะ ให้เกสรตัวเมียเขาชูแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะมีนามว่า Luna นะคะ ให้ดอกดกนะคะ หัวนี้มา3ช่อดอกนะคะ นี่นะคะ ช่อแรกนะคะอันนี้ เก็บภาพสวยๆมา3ช่อนะคะ1ช่อนะคะ2ช่อ3ช่อ3ช่อดอกนะคะ ช่อแรกให้3ดอกนะคะนี่ ช่อแรกให้3ดอกนะคะ ช่อที่2นะคะให้2ดอกนะคะ ดอกนี้นะคะ ดอกนี้ก็ดอกนี้นะคะ ช่อ3กำลังบานนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะที่เพจนะคะ ว่านสี่ทิศกล้วยดอกไม้หัวแสนสวยนะคะ ก็จะมี ว่านสี่ นะคะสวัสดีค่ะ